อูพิง สวัสดีนะครับ เจ้าพวกผีร้ายสุดน่ากลัวที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ผีร้ายสุด spooky Gaming พอในวันนี้คุณผู้ชมผมเนี่ยครับจะพาคุณผู้ชมไปเจอประสบการณ์การเป็นผีร้ายสุดน่ากลัวPuppetMaster 3D Spooky Prank เกมนี้ผมคุณจะได้รับบทบาทเป็นลูกของผีตายทั้งกลมนะครับ นี่เป็นผีตายโหงเป็นวิญญาณเด็กเวรเว้ยที่จะคอยแกล้งคนอื่นนะครับ ตามรังควานชีวิตคนอื่น เรียกได้ว่าเฮี้ยนจริงๆครับผม so spooky นะครับเราสามารถเข้าสิงใครก็ได้ เข้าสิงไม่พอยังแกล้งคนอื่นได้ด้วยนะครับผมทำลายช่วงเวลาดีๆของชีวิตคนอื่นนะ ถือว่าเป็นวิญญาณเด็กเวรโดยแท้จริง ตัวตายไปแล้วบุญไม่ทำทำแต่กรรมนะครับ ผมขอสาปแช่งให้เขานั้นตกนรก แล้วก็ไม่มีวันไปผุดไปเกิด ไอเด็กผีเวรใช่คุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้นะครับเราต้องรับบทบาทเป็นเขาเว้ยนี่เห็นไหมดูหน้าปกสิ ชั่วร้ายแค่ไหน <laughs> นี่เป็นเสียงหัวเราะของเด็กคนนี้นะครับโอเค ผมเข้ามาสู่ในเกมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้ผมข้อดีเลย มีให้กูซื้อปิดแอดด้วยนะครับ ราคา 150 บาท หรือว่าจะเสียเงิน 100 แต่ถ้า 150 บาทมึงจะได้ของดีกว่านะ โอเคงั้นกูซื้อ What the heck มันไม่ใช่ 150 บาท มัน 175 มึงหลอกกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ยอมเสียเงินไป เงินฉันเสียให้กับทุกเกมคุณผู้ชมที่เป็นเกมโทรศัพท์นะครับ I love it I love it ชอบมากๆก็ผมเงินเดือนคุณเบลนะครับ เดือนนี้นี่ต้องลดไปแบบมหันเลย เพราะว่าผมเอาไปเติมเกมหมดแล้วกด start เฮ้วิธีการเล่นๆยังไง ให้เรานั้นวิ่งเข้าไปสิงเจ้าหมอนี่คุณผู้ชม เฮ้ยฉันเป็นวิญญาณเด็กเวรนะ <laughs> แกตายซะ โดนฉันสิงสู่โอ้ แล้วยังไงต่อ ให้เราบังคับเจ้าหมอนี่เดินตกท่อ โอ้โห เอาจริงครับผมมันเป็นเด็กเวรโดยแท้จริงนะครับ แล้วผมเกลียดวิญญาณตัวนี้ถึงแม้ว่าผมนั้นจะควบคุมตัวเขาอยู่ก็ตาม เอาละด่านต่อไปด่านที่2นะครับ กด tab to start โอเค โอ้เขาให้เราวิ่งเป็นรูป infinity คุณผู้ชม แล้วยังไงต่อ ให้เราไปเข้าสิงคุณตำรวจคนนี้นะครับ <laughs> ร่างของคุณเป็นของผมแล้ว หยิบกุญแจ ชึบ แล้วยังไงต่อ เฮ้ย คือมันสามารถถ่ายโอนร่างแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะ แล้วให้เราวิ่งไปตรงนี้ โอ้โหผลักเลยเหรอ ตายดิ ไอเด็กเวรนั่น มึงก็ทำเกินไป นะครับทำเกินไปฮ่าฮ่าดูนั่นมี Ghostbuster แล้วคุณผู้ชมครับ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมนั้นโดนจับ เราจะถูกเอาไปทรมานใน ไหหม้อแม่นาคหรือเปล่า ผมอยากจะรู้ ไหนไหนไหนลองจับฉันดูสิ จับหน่อยจับหน่อย ไอ้ Ghostbuster นี่มันทำอะไรไม่ได้เลยเหรอโคตรกระจอกคุณผู้ชมดูดิ กูตามแสงไปแม่ง ทำอะไรไม่ได้เลยโคตร noob อะเอาละหน้าที่ของเราผมทำลายปราสาททรายนะครับฮ่านี่เตโอ แม่งเด็กร้องไห้เลยนะครับ เรื่องชั่วๆไว้ใจฉันเว้ย I love เรื่องชั่วๆ กด Tab ครับผมคุณผู้ชม ให้เราเข้าสิงคุณผู้หญิงคนนี้ แล้วเขาให้โปรดระวังไอ้ Ghostbuster คนนี้ด้วยคุณผู้ชมอ่ะล่ะ ไม่ได้ครับผมต้องสั่งสอนไอ้วิญญาณเด็กคนนี้นะครับ ไปไปไปนี่วิ่งไปตายซะ โดนดูดอย่างนี้เลยเหรอ เอาใหม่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  เราต้องทำการสิงคุณผู้หญิงคนนี้ฮ่าเพียงเท่านี้ Ghostbuster แกก็ทำอะไรฉันไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปเก็บกุญแจก่อน เฮ้ยพวกแกกำลังเล่นอะไรกันอยู่ อ้าว อ๋อ นี่เราไปสิงตัวตลกตัวนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วตัวตลกตัวนี้จะต้องใช้ไม้ฟาดเจ้าของวันเกิดเปล่าวะ <laughs> โคตรเลวนะครับ เลวโคตรๆไอเด็กเวรนี่อะไรเนี่ย VIP level ตะกี้ผมไปดูโฆษณามาคุณผู้ชม ผมถึงจะปลดล็อกไอ้ด่านตรงนี้ได้นะครับ เป็นด่าน VIP Tap to start โอ้โห นี่ด่าน VIP มีความยากมากขึ้นกว่าเดิมคุณผู้ชม เอาล่ะสิงคุณผู้หญิงคนนี้นะครับ แล้วยังไงต่อ เราไปหาเจ้าหมอนี่ได้ไหมโอเค ไปหาเจ้าหมอนี่เรียบร้อย เก็บ key คุณผู้ชม เก็บ key สิเฮ้ย กูบอกมึงเก็บ key มึงเดินวนอะไรของมึงเนี่ย เก็บ key โอเค แล้วยังไงต่อ ให้เราฆ่าคุณผู้ชายคนนี้นะครับ โอ้โหโอ้โห แม่งผีออกมาเต้นเลย เฮ้ย กูทำสำเร็จแล้ว เอาละอันนี้เราสามารถเปิดกล่องสุ่มได้นะครับ โดยที่ skin ก็ผมระดับเทพเว้ย จะเป็น skin ของผีสุด swag เปิดตรงกลางได้ 64 yes กูได้ skin ผีสุด swag มา โคตรเท่ skin ผีสุด swag <laughs> ยิ่งดูยิ่งเพลีย เฮ้ยอยากจะรู้ว่าวิญญาณตัวไหนเท่ๆวะไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเท่นะ เฮ้ยผมสามารถใช้ได้เลยนี่หว่า เพราะว่าฉันนั้นซื้อเป็น VIP นี่คุณผู้ชมอันนี้เป็นวิญญาณเด็กเวรโดยแท้จริงเว้ย ดูยังมีผ้าอ้อมอยู่เลยนะ หน้าที่กูคืออะไรวะ โอ้นี่มีปืนด้วยนะเว้ย เจ้าหมอนี่ทำอะไรได้ มันสามารถดูดเราได้หรือเปล่าวะ โอ้โห ปืนไฟฟ้ายิงกูตายเลย ผมนึกว่าไอ้ปืนเนี่ยมันเอาไว้ยิงคน เอาใหม่นะ เอาใหม่นะอ๋อ เข้าสิงคุณผู้หญิงเรียบร้อยแล้วได้เวลาไขตู้เซฟใช่ไหมเอ่ย อ้าวเกมค้าง เกมค้างตะกี้เดินจวด เพิ่งรู้ว่าเกมนี้มีบั๊กด้วยเอาละกูกดอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอเด็กเวรเอ้ยได้เวลาทำลายความสุขของเด็กน้อย เฮ้ยนั่นมันคุณครูเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เข้าสิงคุณครูอ๋อเรียบร้อยคุณครูตบเลย กำลังวาดรูปอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อแกนั้นกำลังวาดรูปแล้วฉันวาดรูปไม่ได้แกก็ต้องวาดรูปไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าฉันเป็นผีนี่กูพูดอะไรวะ นี่ด่าน VIP ครับคุณผู้ชมครับนี่สองคนนี้ online dating no online dating please นะครับ เห็นแล้วหงุดหงิดเอาละที่เวลาไปเข้าสิงเจ้าโจ๊กเกอร์ตัวนั้นคุณผู้ชม มึงเจอกูไม่โดนดูดโอ้โหแต่จริงๆกูว่าสมควรนะครับคุณผู้ชมจริงๆมึงควรที่จะแบบโดนดูดแล้วก็โดนเอาไปถ่วงหม้อแม่นาคจริงๆจริงๆเวลาไอเด็กคนนี้ตายเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกแบบโมโหเลยนะเว้ยผมรู้สึกแบบดีใจนิดนึงเว้ยที่เขานั้นตายนะ เอาล่ะได้เวลาโอเค ทันไหมวะ ทันนะครับตะกี้เกือบไปละ เกือบโดนดูดเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรอะไรกูเป็นคนกูเป็นคน เดี๋ยวเวลาแกล้งคนอื่นแล้วกระโดดถีบขา โอเคทำลาย online dating ได้เวลาเปิดกล่องของขวัญคุณผู้ชมเปิดตรงนี้ yes ดูดิได้ skin มาใหม่ โคตรแม่น จริงๆผมมีเพชรเยอะมากเลยนะผมอยากจะรู้ก็ผมว่าเรานั้นเอาเพชรไปทำอะไรได้บ้างแค่ซื้อ skin อย่างเดียวเหรอแล้วผมปลดล็อกหมดทุกอันแล้วหรือเปล่าเนี่ยดูดิ ใช้ได้หมดแล้วนะ wait what แล้วนี่คืออะไร กดไปปุ๊บมึงให้กูเล่นเลยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอก่อนนะ เข้าสิงคุณผู้หญิงสุดคาวบอย แล้วยังไงต่อเข้าสิงคุณผู้ชายคนนี้ นี่อะไรเนี่ย มันเป็นผักเหรอ โอ้โห พี่มัน ตรงนี้มันเป็นถนน โดนรถบวกเลย Big opening นี่อะไรเนี่ยเขาให้เรากดคลิกบริเวณตรงนี้ <laughs> บริเวณช่วงร่างเนี่ยของร่างกาย ให้ใจเย็นใจเย็น เอาละได้เวลาเข้าสิงโอ้โห เดี๋ยวแวะไปเอากุญแจก่อน โอ้ผมเข้าสิงเจ้าหมอนี่ได้ด้วย เราเข้าสิงคนที่กำลังเชียร์อยู่ได้ไหม ไม่ได้คุณผู้ชมครับ เอ้าเดี๋ยววิญญาณกรุด เฮ้ยเจ้าหมอนี่ตายเฮ้ยทำไมอ่ะ ดูสิทำไมเจ้าพวกนี้มันตายวะงั้นกูเข้าสิงเจ้าหมอนี่แล้วกัน โอเคกดปุ่ม โอ้พี่มึงดิ นี่เกินไปเอาละได้เวลาทำลายความสุขของเด็กน้อยกันอีกแล้ว มึงเจอแน่เดี๋ยวกูเตะทิ้งนี่ครับไอ้บล็อกพวกนี้ เตะทิ้งโอ้เด็กตาย เปลี่ยน skin ก่อนดีกว่า skin อันนี้ skin อันนี้เด็กเวรเนี่ยคุณผู้ชม เด็กเวรโยมทูต กดคลิก to start ดูอันตรายมากเลย นี่เด็กเวรโดยแท้จริงฉันมาจากนรก ฉันมีหน้าที่ฆ่าผู้อื่นตาย เอาละสิงเจ้าหมอนี่นะครับ กดปุ่ม โอ้โห เอาจริงดิวะ มากดปุ่ม โอ้ไฟดูด โอ้โดนจับไปเลยทำทุกวิถีทางครับผมแล้วสองคนนี้เขาทำอะไรอะ online dating โอ้โห stop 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 ฉันทนเห็นสิ่งนี้ไม่ได้ เอาละเดี๋ยวไปเข้าสิงโจ๊กเกอร์ก่อน แกหยุด online dating เดี๋ยวนี้ กระโดดถีบขาคู่แม่งเลย ผลักเลยเหรอ โอเคคุณผู้ชมผมเล่นพอแค่นี้ก่อนนะครับ ผมเล่นไปถึงด่านที่ 20 เว้ย แล้วคือการแกล้งมันนั้นต้องบอกตรงครับผมว่ามีความรุนแรงนะครับ น้องๆ หนูๆ คนไหนที่ดูอยู่เนี่ยไม่ควรที่จะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างโดยเด็ดขาดนะครับ เกมก็คือเกมนะ ไม่ต้องทำตามสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะรู้นะครับว่าหลังจากด่านที่ 20 เนี่ย เขาจะแกล้งคนยังไงต่อ ก็ลองไปเล่นเองแล้วกัน